ถ้าวงการอาหารมีคุณปลาไอเบอรี่หยินหยางแห่งวงการเครื่องดื่มก็ต้องรู้จักคุณอ้อปิยจิต CEO จากบริษัท SAPPE ที่ทำรายได้ทะลุ 7,000 ล้านบาทแถมยอดขาย 80%ก็มาจากต่างประเทศซะด้วย ต้องบอกว่าคุณอ้อเติบโตมาแบบ no name ที่บ้านทำร้านขนมในตึกแถวที่ย่านห้วยขวางนี่เอง ที่หลายคนเนี่ยอาจคุ้นชื่อปิยจิตบนฉลากของขนมครองแครงเมื่อ 10 ปีก่อน หลังเรียนจบด้าน Marketing Finance จากอังกฤษคุณอ้อก็เดินสายทำงานธนาคาร ซึ่งแต่ละที่ก็ระดับ big big ทั้งนั้น อย่าง Deutsche Bank Barclays PLC และ BNP Paribas แล้ว SAPPE เกิดขึ้นมาได้ยังไง เรื่องมันเริ่มมาจากพี่ชายของคุณอ้อที่อยาก scale up จากธุรกิจเล็กๆที่บ้าน เลยสร้างแบรนด์เครื่องดื่มหนึ่งขึ้นมา ที่มีproduct แจ้งเกิดอย่าง mogumogu ที่หลายคนอาจเห็นอยู่บน shelf ในต่างประเทศ โดยเฉพาะเกาหลี อินโด และฝรั่งเศส และต้องบอกว่า SAPPE เนี่ยได้เปรียบในตลาดเครื่องดื่มมาก เพราะเป็น first move เรื่อง innovation คิดดูว่าปี 2544 ใครจะไปคิดว่ากินน้ำผลไม้อยู่ดีๆ แล้วจะเจอวุ้นมะพร้าวชิ้นเนื้อที่เคี้ยวได้ แต่ถ้าถามคนไทยเนี่ยจะรู้จัก SAPPE จาก Beauty Drink ที่เป็น functional drink แบรนด์แรกที่ชูเครื่องดื่มผสมคอลลาเจน คิดได้ยังไง และนี่คือ move แรกที่แบรนด์ได้ปฏิวัติวงการเครื่องดื่มไปตลอดกาลทีนี้ทำไปทำมาเห็นว่าบริษัทมี potential ที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้ คุณอ้อเลย move เข้ามาช่วยในปี 55 บริหารในตำแหน่ง CFO อยู่ 2 ปี ก็เปลี่ยนชื่อบริษัทจากทรัพย์อนันต์เป็น SAPPE แล้วพาบริษัทเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ได้สำเร็จ และก้าวขึ้นเป็น CEO ในปีถัดมา ที่น่าสนใจคือกลยุทธ์ของคุณอ้อทำยังไงให้ยอดขายเพิ่มขึ้น 3,000 ล้านได้ใน 3 ปี แถม 80%ของรายได้ก็มาจากยอดขายในต่างประเทศทั้งนั้น เดี๋ยววันนี้มาสรุปให้ฟัง ย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีที่แล้ว คุณอ้อเดินเกมด้วยการวางหมากในยุโรปกับโมเดล France First ผ่าน 2 กลยุทธ์หลักวาง position ให้ชัดและเลือก distributor ที่ใช่ mogumogu เนี่ยถูกวางหมากมาแล้วว่าตัวเองจะไม่ใช่แค่น้ำผลไม้ธรรมดาทั่วไป แต่จะเป็นเครื่องดื่มที่มี innovation แบรนด์น้ำผลไม้ที่เคี้ยวได้ และต้องเลือก distributor ที่ให้ความสำคัญกับ SAPPE First ดัน mogumogu ให้เป็นตัวชูโรงติด shelf ให้ได้ จนทุกวันนี้ mogumogu ประสบความสำเร็จติด top 5 แบรนด์น้ำผลไม้ในฝรั่งเศส France First เลยถูกเอามาเป็นโมเดลในการขยายตลาดที่ยุโรปแต่ในเอเชียมันไม่เหมือนกัน เขาเลยปั้น Korea First ต่อเลย ด้วยความที่คุณอ้อเนี่ยอยากให้ SAPPE เข้าไปอยู่ในใจของคนรุ่นใหม่ เลยเน้นไปที่ตลาด Gen Z ด้วยการใช้ Soft Power Marketing ให้ Global Ambassador อย่างวง Seventeen มาเป็นกาวระหว่าง SAPPE และ Gen Z หรือการเข้าไปอยู่ในซีรีส์เกาหลีแบบเนียนๆ ก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ประสบความสำเร็จ เรียกได้ว่าตอนนี้ก็กลายเป็นแบรนด์ love ที่เกาหลีไปเป็นที่เรียบร้อย สรุปแล้วสูตรสำเร็จ SAPPE แพ็คออกมาได้ 4 ข้อ 1. ถ้าคุณเป็น first move คุณจะมีแต้มต่อ ถ้าคุณสร้าง product position ให้ชัด คุณจะแตกต่าง ถ้าคุณมี distributor strategy คุณจะมียอดขายที่มากขึ้น และถ้าคุณใช้ soft power marketing เป็น คุณจะกลายเป็นแบรนด์ love ในต่างประเทศ